ไม่เราซื้อไม่เรา
เติมแล้วยัง
ฮะ
เติมหรือยังวันนี้
เติมแล้ว
เติมแล้ว
ไอ้ใบที่ลูกเรื่องปัดกับใบ
ฮะ
กับใบตัวศูนย์
เติมแล้ว
กี่บาทกี่บาท
ห้าบาท วันนี้เติมเติมแล้วยัง เต็มเต็มคาราเบล
ยังยังยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงคาราเบล ต้องต้องต้องเติมอีก
ตาต้องไม่ถึงน้องกูจิว
หนึ่ง
ไอ้เกรงนะก่อน
อันวันนี้ต้องเติมอีก
ตรงนี้
โอ้ต้องเติม
น้องให้ไปกวาดบ้านให้เขา
โอ้ไอซีซียังไม่ถึง ซีซียังไม่ถึงหรือดีกรียังไม่ถึง <laughs> ครับวันนี้จะพามาดูนะครับสำหรับ <coughs> ใครที่ <coughs> ขออภัยครับ ที่ลูกปืนมันชอบแตกแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับมันแตกทีนี้ มันหลุดมาแต่ รอบวงในนะครับขอบ ขอบนอกยังติดอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยแล้วไม่สามารถถอดออกได้เดี๋ยวเราจะ การถอดก็มีหลายวิธีนะครับแต่วิธีง่ายๆที่ผมจะมานำเสนอนะครับก็ หาเหล็ก หาน็อตเก่าๆหาเหล็กหาอะไรก็ได้นะครับมา มาเชื่อม <coughs> เชื่อมขวางนะครับ น็อตสั้นๆนะครับ เชื่อมใช้ อ่า เชื่อมไปเลยครับเนี่ย เชื่อมแล้วก็ เชื่อมติดนะครับแล้วก็ส่งออกมาเลยครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็ใช้ลวดเชื่อมนะครับ เชื่อมขวางเลยครับให้น็อตกับไอ ขอบลูกปืนตัวนี้มันติดกันไปเลยครับเชื่อมขวางแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ส่งออกนะครับ
อะไรนะ
นี่นะครับก็เชื่อมไปเลยนะครับ เชื่อมให้มันติดกับเบ้าลูกปืนนะครับ อ่า เชื่อมเชื่อมร้อนๆเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวเรามาใช้เหล็กส่งส่งออกครับเดี๋ยวผมเชื่อมให้มันติดอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เชื่อมไปเลยนะครับ แต่เวลาเชื่อมแล้วต้องต้องใส่แว่นตาด้วยนะครับเนี่ย ไม่ใส่แว่นตาไม่ได้นะครับตาบอดนะครับ ห้ามห้ามลอกเลียนแบบนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวพอได้แบบนี้ผมขวางเลยแล้ว แล้วเราก็ใช้เหล็ก เหล็กหรืออะไรก็ได้นะครับส่งส่งออกนะครับเนี่ย เชื่อมให้ดีๆนะครับแล้วก็ส่งออก โอ้เดี๋ยวใหม่ นี่นะครับผมก็ใช้หัวน็อตบานๆเลยนะครับที่มัน ความกลมพอพองามนะครับพอดีพอดีนะครับเดี๋ยว ตีส่งออกเลยนะครับเนี่ย จะออกไหมเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชม โอเค ตอนสิบห้าบาท
ไปไหน
เนี่ยจะถ่าย YouTube แบบเนี้ย
ถ่ายทำไม YouTube ทำอะไร
ฮะ
เออนี่เอา
อันนี้ทำอะไร
เอาลูกเอาลูกปืนออก
ตัวนี้ออก เอาลูกปืนออก
อ้าวถ่าย YouTube ให้คนถือคันหนึ่งสิ
มัน เป็นไร
ทำด้วย
มันน่าจะออกง่ายๆ
อืม ออกแล้วโอ้โห
เออนี่นะครับ อันนี้เราก็ตั้งใจเชื่อมดีๆหน่อยแล้วก็
โอเค
ทีนี้ก็เอาลูกปืนเข้าไปใหม่
ครับผม
ตัวดีๆใส่จาระบีไปด้วย อย่าลืมบูทกลางแล้วก็ซีลขอบข้าง
ครับ
จะได้เหนียวๆ
ครับเท่าไหร่ครับผม
อ่านี่เอายี่สิบบาท เอาค่าไฟค่าเชื่อมป่ะ
ค่าค่า ค่าเชื่อมไหมค่าอันนี้ค่าเชื่อมอย่างเดียวนะ
ครับผม นี่นะครับลูกค้าก็ให้เพิ่มมาอีกยี่สิบบาทนะครับ
น้ำใจเนาะ
<laughs> ได้ได้ได้ล้อแล้ว สิ่งสำคัญนะครับถ้า ถ้าเราไม่ไม่ใส่บูทกลางนะครับมันก็จะแตกเร็วไวเหมือนกันครับเพราะว่ามันไม่มีตัวประคองซ้ายขวานะครับ นี่นะครับลูกปืนผม ใช้วิธีเชื่อมออกแบบนี้นะครับ จริงๆก็มีหลากหลายวิธีนะครับร้อยแปดพันเก้าก็ไม่มี หลักสูตรตายตัวอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ก็ ออกได้สบายๆนะครับ อ่า ก็ใส่ชิ้นส่วนให้ครบนะครับบางคนว่าลูกปืนแตกมันมีหลายสาเหตุลูกปืนเทียมก็ เป็นไปได้ตกหลุมก็เป็นไปได้นะครับ ปืนมันหมดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ไม่ครบบูทกลางไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็รัด ขันน็อตตึงจนเกินไปนะครับมันบีบ อ่ามันต้องดูเวลาเราหมุนน็อตแล้วก็ หมุนล้อดูนะดูนะครับว่ามันฟรีหรือเปล่านะครับก็วันนี้ลูกค้าก็ให้ทิปพิเศษมานะครับ ก็ นำเสนอเทคนิคง่ายๆนะครับในการเอาลูกปืนออกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีคลิปดีอะไรมานำเสนอนะครับ ก็กดติดตามมาเลยนะครับ